โอเค ต่อกันจากคลิปที่แล้ว มาเปิดหลังกล่อง อันนี้ใบใบนี้ของอันนี้ ที่ใช้มาในเป็นตัวรีวิว ใบแรกเปิด ปุ๊บปุ๊บ แจ็ค ใบที่สอง เป็นของ ที่ใช้รีวิววันนี้ ในคลิปจะไม่ได้เปิดปุ๊บ ดาโกรอยัลบัตตี้แคร์ ที่เหลือจะเป็นของเออ ที่ไม่ใช้รีวิวแต่เป็นกล่องที่มาจากชุดเดียวกัน ปึ๊บ แจ็ค จะเกลือซ้ำไหมเนี่ย อันนี้ก็เหมือนกันปุ๊บ ดาโกรอยัล อันนี้มาจากที่ร้านแจก ซื้อครบห้าร้อยบาท ปึ๊บคัตสึกิฟอย ปึ๊บ อันนี้ อิวุกิเคออส จบการรีวิวเพียงเท่านี้ก็สามคลิปนั้นฝากรวมขอสิบไลค์ก็พอนะทุกคน โอเคครับ